ตอนที่ 801 อยู่ตรงนี้ เหยาซือหยานส่งโทรศัพท์พิเศษให้ลั่วฉวนพร้อมชี้ที่หน้าจอ พวกเขากล่าวว่าจะจัดงานเฟ้นหาอันดับของเหล่าศิษย์ ลั่วฉวนรับมาก่อนจะตรวจสอบเนื้อหาบนหน้าจอโดยคร่าว นี่สมควรใช้การอ้างหาเทียบอันดับของเหล่าศิษย์เพื่อดูความคืบหน้าและวัดผลเสียมากกว่า อย่างไรแล้วหลังผ่านมานานพอสมควร ตอนนี้บรรดาศิษย์ที่ฝึกโดยการเล่นเกมร้านก็สมควรต้องมีความคืบหน้าไปกันไม่น้อยแล้ว นับเป็นโชคดีที่บรรดาศิษย์ต่างก็เรียนรู้กันอย่างเพลิดเพลินไม่ใช่ละทิ้งแต่อย่างใด จุดประสงค์ของสถาบันในทวีปเทียนหลันมันคือการฝึกฝนให้เหล่าศิษย์ก้าวหน้าและแข็งแกร่งมากขึ้น น่าคิด ลั่วฉวนกล่าวคำก่อนจะส่งโทรศัพท์พิเศษคืนให้เหยาซือหยาน จำนวนศิษย์ของจากทั้งสี่สถาบันนับโดยคร่าวแล้วก็ต้องเป็นพันคน หากเทียบเปรียบกับทั้งทวีปเทียนหลันจำนวนเหล่านี้ย่อมไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงแต่อย่างใดลืมเลือนข้อเท็จจริงที่ว่าสี่สถาบันฝึกสอนศิษย์ชั้นเลิศศิษย์ทุกคนต่างถูกคัดเลือกเฟ้นหาในหมู่ผู้ฝึกตนมาแล้วด้วยจำนวนคนมากมายรวมเข้ากับความจริงที่ว่าจะต้องไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อกิจการของร้านกิจกรรมครั้งนี้จึงคิดให้สำเร็จในวันเดียวย่อมไม่อาจทำได้เถ้าแก่ฟ่านเชิงเทียนมีท่าทีคล้ายต้องการสอบถามตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแต่เพราะท่านนอนหลับจึงคล้ายไม่คิดอยากรบกวนเหยาซือหยานกล่าวคำขึ้นมาก็คงเป็นอย่างนั้นลั่วฉวนพยักหน้ารับก่อนจะถามต่อซึ่งก็ไม่ได้ฝากเรื่องราวอะไรไว้ด้วยนี่นะเหยาซือหยานส่ายศีรษะไม่มีเลยคล้ายว่าพวกเขาคิดอยากกล่าวด้วยตนเองแม้ลั่วฉวนไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพิธีรีตองแต่ฟ่านเชิงเทียนและคณะต่างใส่ใจแน่นอนว่าผู้อำนวยการทั้งสี่มาเยือนร้านกันอีกครั้งในช่วงหลังพักเที่ยงเถ้าแก่กิจกรรมครั้งนี้จัดที่ร้านต้นตำรับได้หรือไม่ฟ่านเชิงเทียนเอ่ยถามลั่วฉวนพยักหน้ารับได้เขาไม่คิดออกความเห็นใดคนทั้งสี่ต่างคาดเดาผลลัพธ์ไว้อยู่แล้วแต่พอได้ยินด้วยตนเองก็โล่งใจส่วนเรื่องขอเช่าเหมาร้านเพื่อจัดกิจกรรมได้หรือไม่เหล่านี้พวกเขาเพียงคิดและเก็บเอาไว้ในใจโดยไม่กล่าวถึงแต่อย่างใดที่โรงเตี๊ยมจันทรามีไลหากเทียบกับก่อนหน้าวันนี้ค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษมีศิษย์หลายคนกำลังนั่งอยู่ในห้องโถงพลางพูดกล่าวถึงเรื่องการแข่งขันที่ใกล้จัดขึ้นมา เจ้าว่าทำไมผู้อำนวยการถึงคิดตัดสินใจอย่างกะทันหันเช่นนี้กัน กู้หยุนซีเผยความสงสัย ก็ไม่มีอะไรให้น่าแปลกใจนี่ เจี่ยงเหวินฉางยิ้มรับ ตอนอยู่ที่สถาบันก็มีการจัดอันดับเช่นนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ของทุกปีอยู่แล้ว บางทีอาจเพราะมาที่ร้านต้นตำรับวิธีการก็เลยต้องเปลี่ยนไปบ้าง กู้หยุนซีคิดตามก่อนจะพบว่าสมควรเป็นเช่นนั้น แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่สี่สถาบันจัดงานร่วมกัน ชูเทียนเสวียนถอนหายใจ ไม่ทราบเลยว่ารางวัลจะเป็นอะไร แต่ต้องไม่ใช่ด้อยค่าแน่นอน รางวัลย่อมมอบให้แก่ผู้ที่แข็งแกร่ง มู่หลงไห่เถิงเผยเสียงหัวเราะเบา ก้าวเดินเข้ามา อาจารย์มู่หลง เหล่าศิษย์เมื่อพบเห็นนางจึงเผยยิ้มแย้มเอ่ยคำทักทาย จากนี้ก็พอได้เห็นว่าความนิยมของมู่หลงไห่เถิงในหมู่ศิษย์นั้นค่อนข้างดี หากไม่มีอะไรผิดพลาดการแข่งขันเริ่มวันพรุ่งนี้เตรียมพร้อมกันแล้วหรือ มู่หลงไห่เถิงกล่าวถาม จะต้องเตรียมพร้อมอะไรกัน กู้หยุนซียักไหล่ตอบกลับ ก็ทำเหมือนอย่างเคย หากมัวไปเตรียมตัวไม่ใช่ฝึกฝนก็ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้น ที่พูดก็จริงอยู่หรอก มู่หลงไห่เถิงยื่นมือออกไปลูบหน้าของกู้หยุนซี แต่หากข้าได้เห็นว่าพวกเจ้าเผยอาการที่อ่อนข้อก็คงไม่ชอบใจเท่าใดนัก ข้าผิดไปแล้ว ตอนที่ 802 ระหว่างช่วงที่ร้านเปิดทำการหลังเที่ยงสถานการณ์คล้ายไม่ผิดจากที่คาดเอาไว้ ภายในร้านค่อนข้างสงบ ขณะดวงตะวันใกล้ลาลับขอบฟ้า เวลาทำการของวันนี้ก็ผ่านพ้นไปอย่างเงียบงัน ลั่วฉวนก้าวเดินออกไปนอกร้านเพื่อรับชมแสงตะวันยามเย็น หลังมื้อเย็นท้องฟ้าจึงกลายแทบจะมืดสนิท จากนั้นเขาจึงไปเยือนอรัญพร้อมกับเหยาซือหยาน สองดวงจันทราบนฟากฟ้ากำลังลอยตัวขึ้นสูง แสงไฟของเส้นทางสัญจรจากพลังเวทสองฟากข้างค่อยๆสว่างขึ้น ผู้คนต่างโลกเริ่มออกมาใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางคืน ลั่วฉวนและเหยาซือหยานเดินตามเส้นทางรับชมอาหารมื้อเย็นของร้านทั้งหลายในอรัญ ครั้งนี้ไม่มีเรื่องราวอะไรผิดปกติเกิดขึ้น ราวกับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเอลวิสทราบเรื่องจนหยุดมือไปแล้ว ภายใต้ฟากฟ้ายามค่ำคืน ลั่วฉวนกลับห้องนอนของตนเอง จากนั้นจึงนำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมารับชมอยู่พักหนึ่ง จึงค่อยๆนอนหลับไป วันถัดมาตื่นนอนลุกขึ้นและไปล้างหน้า เมื่อลงมาที่ชั้นล่างก็เป็นการรดน้ำต้นไม้โลกเหมือนดังทุกวัน ขณะเดียวกันนี้เขาก็เก็บไปเป็นการแลกเปลี่ยน หือ ลั่วฉวนขมวดคิ้ว เหมือนว่าจะมีหลายใบเป็นสีเหลือง คงต้องเอาออกสินะ คำกล่าวจบลั่วฉวนไม่คิดรอต้นไม้โลกตอบสนอง ฝ่ามือตอนนี้ยื่นไปเด็ดใบไม้มาประหนึ่งภูตผี ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ ลั่วฉวนกล่าวเสริม ต้นไม้โลกราวกับไม่ทราบคิดพูดอะไร ตอนนี้จึงสั่นใบไม้ตอบสนองอย่างน่ารับชม ด้วยเหตุนี้ลั่วฉวนจึงเดินกลับโต๊ะไปอย่างพึงพอใจ จากนั้นจึงนับใบของต้นไม้โลกที่มีระบบมิติเก็บของ หากเทียบกับก่อนหน้านี้เหมือนว่าจำนวนจะเพิ่มมากขึ้น ลั่วฉวนมองไปที่ต้นไม้โลกตรงมุมร้านที่ราวกับตอนนี้เผยสีหน้าอันดำมืดออกมา เขาคิดมาตลอดว่าเหมือนใบไม้มันจะมีดงหนามมากกว่าตอนมาร้านครั้งแรก หลังผ่านการรดน้ำด้วยไวน์หยกมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ลั่วฉวนจึงเกิดตัดสินใจขึ้นมา เถ้าแก่พี่ซือหยาน อรุณสวัสดิ์ เสียงอันคุ้นเคยดังกล่าวทักทายดังขึ้น ความแตกต่างคือวันนี้มีเพียงแค่ปู้ลิเกอร์ พี่สาวเจ้า เหยาซือหยานเอ่ยถาม ไม่ใช่ว่าต้องมาเข้าร่วมงานตอนบ่ายหรือ เกรงว่าตอนนี้นางก็คงกำลังอดกลั้นที่มาไม่ได้อยู่ ปู้ลิเกอร์ตอบรับ เหยาซือหยานพยักหน้ารับ ก็ถือว่าเข้าใจได้ เกมถือว่าเป็นสิ่งดึงดูดไม่ว่าใคร ด้วยฐานะเสมียนร้านนางก็ไม่ใช่เป็นข้อยกเว้นแต่อย่างใด ลั่วฉวนตอนนี้ปัดโทรศัพท์วิเศษไปมาเหมือนดังเคย ทว่าที่จริงคือเริ่มการพิมพ์งาน ผ่านไปพักหนึ่งลั่วฉวนจึงรู้สึกเหนื่อย ด้วยเหตุนี้จึงหยุดมือและเริ่มหาอะไรมาฆ่าเวลา ผ่านไปอีกสักพักจึงกลายเป็นว่าเกิดเบื่อขึ้นมา เขาจึงเข้ามิติพัฒนาเกมเพื่อทำการปรับเปลี่ยนรายละเอียดกอรี่ส่วนที่เหลือ กว่าจะทำให้กอรี่เสร็จสมบูรณ์แบบได้มันต้องใช้ความพยายาม บ่อยครั้งเขาก็อดไม่ได้ที่จะฆ่าเวลาด้วยการนอนเหม่อลอยปล่อยความคิด ตอนนี้ลั่วฉวนถอนตัวกลับจากมิติพัฒนาเกมและเข้าสู่สภาพปลาตากแห้งเพื่อปรับความอ่อนล้าในสมอง ช่วงเช้าผ่านพ้นไปอย่างเงียบงันไม่เหมือนดังวันอื่น วันนี้ลูกค้าน้อยกว่าปกติ หลายคนไม่ได้มาร้านช่วงเช้าเหมือนดังเคย ยกตัวอย่างก็เช่นเหล่าศิษย์จากสี่สถาบัน แน่นอนว่ายังมีบางส่วนที่มา เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นว่าตนเองมีโอกาสได้รับรางวัลจากงานที่จัดขึ้น หลังมื้อเที่ยงเพียงไม่กี่นาที ลูกค้าทั้งหลายก็มารอพร้อมเข้าร้านกันแล้ว กลิ่นอาหารมื้อกลางวันภายในร้านยังไม่ทันจางหายด้วยซ้ำ กู่ขวงฟุดฟิดจมูกสูดดมเผยสีหน้าโศกเศร้าออกมา กลิ่นนี้ แค่ได้กลิ่นก็ทำคนคลั่งได้ พี่หญิงวันนี้ทำเผื่อข้าด้วย เหยาซือเย่เดินมาที่โต๊ะรับเงินพร้อมเผยสีหน้าจริงจังบอกกับเหยาซือหยาน การพูดจาอย่างร่าเริงแม้เป็นสีหน้าจริงจังก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของนาง ตอนที่ 803 หูขวงและสัตว์อสูรราชวงศ์ต่างก็มาร้านกันก่อนใคร เพราะว่าพวกเขามีจุดประสงค์ ที่ใดมีการแข่งขันเช่นนั้นก็มีพวกเขา เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา เปิดโต๊ะเดิมพันแล้วเร่งรีบวางเดิมพันตัวเต็งในใจกันได้เลย หูขวงตะโกน หากมั่นใจในตัวเองอย่างนั้นวางเดิมพันข้างตัวเอง เล่เข้ามาเล่เข้ามา อสูรวานรช่วยกล่าวเสริมทัพ ก่อนหน้าที่จะออกจากสถาบันมาเยือนที่นี่ พวกศิษย์ทั้งหลายแทบจะถูกเรียกขานเป็นบุตรแห่งสวรรค์ ตอนนี้หากไม่มีใครวางเดิมพันพวกตนที่เป็นตัวเต็งเช่นนั้นคงเสียหน้าไม่น้อย นี่คือการเล่นเกมทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง แม้ทราบว่าตกเป็นเหยื่อการพนันแต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะวางเดิมพันข้างตนเอง ส่วนใหญ่แล้วต่างก็มั่นใจในตัวเองกันทั้งนั้น ระหว่างช่วงเวลานี้พวกเขาได้ทราบเรื่องราวมากมายจากร้านต้นตำรับ ความก้าวหน้าก็มีกันไม่ใช่น้อย ดังนั้นพวกเขาจึงมั่นใจว่าอย่างน้อยก็ต้องติดอันดับ ในใจของพวกเขาแต่ละคนต่างก็คิดกันเช่นนี้ เพื่อวัดคุณภาพโดยไม่รบกวนผู้อื่น ผู้ดูแลการแข่งขันจึงแบ่งออกเป็นหลายส่วน กระนั้นก็ยังมีหลายร้อยคนที่มาร้าน ด้วยคนมากมายจอแจภายในร้านจึงยิ่งทำให้คึกคัก ตอนนี้กระทั่งลั่วฉวนยังเกิดสนใจเดินเข้ามารับชม เถ้าแก่ เถ้าแก่ ลูกค้าทุกคนต่างเอ่ยคำทักทายคนแล้วคนเล่า เกือบจะได้เวลาแล้วกระมัง ฟ่านเชิงเทียนหันไปสอบถามกับสามผู้อำนวยการ เริ่มได้ พวกเขาพยักหน้า กว่าครึ่งของเหล่าศิษย์ภายในร้านตอนนี้ต่างไปหาที่นั่งของตนเอง ส่วนที่เหลือเพียงมาเข้าร่วมรับชมให้กำลังใจมิตรสหาย คล้ายว่าจะมีการจัดแบ่งสายการแข่งขันก่อนจะมาร้านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเขาต่างก็เลือกคู่ต่อสู้ของตนเอง ลั่วฉวนที่นึกขึ้นได้ตอนนี้จึงเรียกระบบถ่ายทอดสดขึ้นมา การตั้งค่าทุกอย่างเหมือนดังการถ่ายทอดสดครั้งก่อน ดังนั้นครั้งนี้จึงไม่เปลืองแรงคิดเพิ่มเติมแต่อย่างใด ลูกค้าทุกคนตอนนี้สามารถเลือกหามุมหนึ่งในร้านรับชมผ่านโทรศัพท์พิเศษของตนเองได้ ขณะเดียวกันความสามารถแชทสดและการปรับเปลี่ยนมุมมองก็ยังคงมีเช่นเดิม เหล่านี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวก ซีเอ๋อสู้เขา เจียงเหวินฉางตอนนี้ยืนด้านหลังกู้หยุนซีเผยคำให้กำลังใจ ข้าน่ะจะต้องชนะ กู้หยุนซีพยักหน้ารับหนักแน่น ภาพตรงหน้าของนางกระพริบร่างกู้หยุนซีปรากฏในอารีนาแผนที่ลานหินธรรมดา พื้นที่ไม่ไกลห่างเท่าใดนัก เกิดบิดเบี้ยวพร้อมปรากฏเด็กสาวคนหนึ่ง กู้หยุนซี กู้หยุนซีจากสถาบันวิญญาณเมฆาขอบเขตจิตวิญญาณระดับที่ 6 กู้หยุนซีเอ่ยแนะนำตนเอง ซี่โยวเวย ซี่โยวเวย จากสถาบันจันทราลึกล้ำ ขอบเขตจิตวิญญาณระดับที่หก ซื่อหยูเวยกล่าวคำแนะนำเสียงดังตอบรับ ทุกคนตอนนี้ต่างได้พบคู่ประลองของตนเองกันแล้ว แน่นอนว่าการทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรมไม่เหลื่อมล้ำทางด้านการใช้อาวุธไม่มีข้อกำหนดในส่วนนี้แต่ประการใดสำหรับผู้ฝึกตนแม้ไม่ใช่ขอบเขตสูงส่ง แต่หากได้ถือครองอาวุธนั้นหมายความถึงทรงอำนาจมากขึ้น ซื่อโยวเวยเหยียดแขนขวาของนางออกเผยดาบยาวที่ทำมาจากผลึกน้ำแข็งปรากฏขึ้นมา มันคืออาวุธระดับสวรรค์ที่นางเลือกใช้งาน ดาบยาวเผยอุณหภูมิเย็นเยือกออกมาจนรอบด้านปรากฏเป็นหมอกสีขาว กู้หยุนซีเผยรอยยิ้มมาดมั่น ในมือนางเผยอาวุธรูปลักษณ์ประหลาด ทั้งตัวอาวุธเป็นโลหะสีดำรูปลักษณ์ดูแปลกประหลาดและหนัก ที่ตรงส่วนปลายของแท่งยาวมันมีด้ามจับขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ สัญลักษณ์นั้นคล้ายท่อทรงกลมขนาดเล็กจำนวนมากเรียงรายกันจนเป็นแท่งกลมขนาดใหญ่ และมันมีแถบโลหะที่เชื่อมต่อกับอาวุธยกขึ้นมาคล้ายกับด้ามจับด้านบน ลั่วฉวนยังคงเดินรับชมอยู่ภายในร้าน ขณะพบเห็นหน้าจอกู้หยุนซีเขาถึงกับต้องหยุดรับชม เหตุใดอาวุธที่กู้หยุนซีเลือกใช้ดูคุ้นเคยนัก ลั่วฉวนหรี่ตาพร้อมจับจ้อง ไม่ช้าเขาจึงได้ข้อสรุปว่านั่นมันปืนกลเก็ตลิงไม่ใช่หรือ ตอนที่ 804 ลั่วฉวนมองไปที่ภาพบนหน้าจอด้วยสีหน้าหนักอึ้งจับจ้องไปยังปืนเก็ตลิงในมือของกู้หยุนซี ที่อารีนาไม่ใช่มีเพียงแต่อาวุธวิญญาณ แต่ยังมีอาวุธอื่นให้เลือกใช้งาน ยกตัวอย่างก็อาวุธเทคโนโลยี จะมีก็เพียงแต่กลุ่มที่ทรงอำนาจจนเกินไปเท่านั้นที่ลั่วฉวนปิดกั้นเอาไว้ แน่นอนว่าปืนเก็ตลิงไม่ได้รวมอยู่ในรายชื่อ และแม้ผ่านมาก็นานแล้วบรรดาลูกค้าของร้านก็ยังไม่ค่อยทราบเรื่องราวของอาวุธเหล่านั้นเท่าใดนัก บางทีคงมีเพียงแต่ลูกค้าใหม่ช่างสงสัยที่สำรวจขุดค้นระบบอาวุธของอารีนาจึงได้ทราบผ่านการทดลองใช้งาน ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่มักจะเลือกเพียงแต่สิ่งที่ตนเองใช้งานกันเป็นประจำ แม้ว่าขอบเขตจิตวิญญาณระดับที่ 6 ไม่ใช่อ่อนด้อย แต่ก็จะมีโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะต้านกระสุนลูกกระสุนปืนกลเอาไว้ได้ เพราะแบบนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่กู้หยุนซีจะเผยสีหน้ามาดมั่นออกมา ลั่วฉวนเพียงประหลาดใจว่าเด็กสาวถึงกับมีความคิดนำอาวุธที่ไม่คุ้นเคยมาประชันกับผู้อื่น นี่คงไม่เรียกว่ารังแกกันกระมัง แต่ก็ต้องกล่าวว่าในกฎระเบียบการแข่งขันของทั้งสี่สถาบันไม่ได้มีข้อห้ามให้ส่วนนี้เลย เถ้าแก่ เจี่ยงเหวินฉางพบเห็นลั่วฉวนยืนเคียงข้างกายจึงเร่งร้อนกล่าวทักทาย ลั่วฉวนพยักหน้ารับเป็นพิธี เถ้าแก่หยุดรับชมมีอะไรให้น่าสนใจที่ตรงไหนกัน ไม่ทราบแต่ไปดูก็รู้ไม่ใช่หรือยังไง นั่นสิ เพราะลั่วฉวนเป็นเหตุลูกค้าหลายคนจึงมารวมตัวรับชมการศึกที่เถ้าแก่ให้ความสนใจ กู้หยุนซีนี่นา อีกฝ่ายเป็นซือโยวเว่ยจากสถาบันจันทราลึกล้ำ ศิษย์คนหนึ่งตระหนักทราบตัวตนคนทั้งสองบนหน้าจอ ทั้งสองต่างก็เป็นขอบเขตจิตวิญญาณระดับที่หก ไม่คล้ายมีอะไรพิเศษ แต่อาวุธในมือของกู้หยุนซีนั้นดูประหลาดจริง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เหวินฉางทราบหรือไม่ว่ากู้หยุนซีใช้งานอาวุธวิญญาณอะไร ศิษย์คนที่รู้จักกับเจี่ยงเหวินฉางเอ่ยคำถามขึ้นมา เจี่ยงเหวินฉางส่ายศีรษะเผยสีหน้าสับสนตอบรับ ไม่ทราบเลย แต่ซีเอ๋อบอกว่ามันคือตัวเบิกทางสู่ชัยชนะ แต่ข้าก็ไม่ทราบอยู่ดีว่ามันคืออะไร ตรวจสอบในระบบอาวุธของอารีนากันดีหรือไม่ ไปรับชมกัน ตอนนี้เองที่กู้หยุนซีและซือโยวเว่ยที่อยู่บนหน้าจอขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว แต่ละคนต่างหยุดบทสนทนาจับจ้องรับชมอย่างไม่คิดพลาดลั่วฉวนคิดไปครู่หนึ่งก่อนที่จะนำภาพศึกระหว่างคนทั้งสองขึ้นบนจอหลักในร้าน กลุ่มลูกค้าในร้านตอนนี้ตระหนักพบเห็นแม้ไม่ทราบว่าทำไมจึงเป็นกู้หยุนซีกับซื่อโยวเว่ยปรากฏขึ้นมาบนจอใหญ่ แต่พวกเขาก็ให้ความสนใจกันดี การถ่ายทอดสดทางโทรศัพท์พิเศษก็นำเสนอหลักเป็นคู่กู้หยุนซี อย่างไรแล้วหากไม่ต้องการก็เปลี่ยนได้ นี่จึงเป็นความสะดวกของโทรศัพท์พิเศษ ทางด้านซื่อโยวเว่ยตอนนี้ขมวดคิ้วเล็กน้อย สายตาของนางจับจ้องไปที่อาวุธในมือของกู้หยุนซี มันไม่เผยความผันแปรทางพลังวิญญาณแต่อย่างใด กระนั้นที่รูท่อจำนวนมากมันปรากฏสีดำที่ชวนให้ไม่ไว้ใจ เพราะเหตุผลใดไม่ทราบซื่อโยวเว่ยรับรู้ถึงอันตราย นางหรี่ดวงตา พลังวิญญาณที่โคจรกับร่างกายเริ่มก่อตัว ดาบน้ำแข็งในมือของนางแผ่ความเย็นเยือกออกมา กู้หยุนซียังคงมีรอยยิ้มมาดมั่นที่ใบหน้า คล้ายว่านางไม่ตึงเครียดแต่อย่างใดกับศึกครั้งนี้แม้แต่น้อย เพราะนางมั่นใจเปี่ยมล้นต่ออาวุธที่เลือกมา ม่านแสงนับเวลาถ่ายทอดหลังจากปรากฏบนอากาศ มันนับถึงศูนย์ สภาวะห้ามสู้ในอารีนาจึงถูกถอดออก